สวัสดีค่ะ มาเจอกับเบลอีกเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ และในตอนนี้ก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยค่ะ ในตอนที่ 6 ของเรื่องจริงอิงนิทาน เรื่องเจ้ายี่ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องผีตามเดิม ความจริงก็หลายปีมาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องผีนี้เขาไม่ค่อยจะเชื่อกันนัก แต่ว่าคนที่ไม่เชื่อว่าผีมี แต่ว่ากลัวผีนี่มันมีอยู่มาก มันก็เป็นเรื่องแปลก สำหรับเรื่องนี้เป็นของธรรมดาของคน เพราะคนนี่แปลว่ายุ่ง ถ้าหากว่าจะเชื่ออะไรหรือไม่เชื่อก็ตาม มักจะไม่ค้นคว้าหาความจริง สร้างความยุ่งให้แก่ใจ ท่านจึงเรียกว่าคน วันนี้คนพูดก็เหมือนกัน แล้วก็คนจอมยุ่งเหมือนกัน แต่ว่ายุ่งแปลก คือว่าถ้าสงสัยอะไรก็พยายามค้นหาความจริง หาให้พบให้ได้ ถ้าไม่พบไม่ยอมเลิก นี่ก็ยุ่งอีกเหมือนกัน ยุ่งหา ยุ่งค้น ค้นไปค้นมาก็เลยค้นไปเจอผีเข้า คราวนี้ก็ยุ่งอีก ยุ่งตรงไหน ยุ่งที่ตรงมาเล่าให้ชาวบ้านฟัง ก็มีท่านพลอากาศตรีหม่อมราชวงศ์เสริม สุขสวัสดิ์ ปัจจุบันเป็นเจ้ากรมสื่อสารทหารอากาศ คนนี้ก็คนอีกเหมือนกัน พอเล่าให้ท่านฟังแล้ว ท่านจำหัวข้อต่างๆได้ ท่านก็สร้างความยุ่ง หมายความว่าให้คนพูดยุ่ง รวมความว่าต่างคนต่างยุ่ง ก็ดีเหมือนกัน เรียกกันว่าพวกเราเป็นบริษัทยุ่ง วันนี้ก็เลยมายุ่งเรื่องผีต่อไป สำหรับวันนี้จะเอาเรื่องผีท่านผู้ทรงศักดิ์สักหน่อยมาเล่าสู่กันฟัง คือผีเจ้ายี่ ท่านผู้ฟังเคยอ่านประวัติศาสตร์นครศรีอยุธยาบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ว่าคนที่ฟังนี่น่าสังเกตดูให้ดี แล้วจะมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ดีกว่าคนพูด ก็เลยไม่ต้องพูดกันละ บางทีจะไม่ต้องอ่าน เพราะวิชาความรู้ของผู้ฟังทุกคนผ่านมหาวิทยาลัยมาแล้ว ผู้พูดก็ผ่านมหาวิทยาลัยเหมือนกัน หลายวิทยาลัยผ่านมา แต่ไม่ได้แวะเข้าไปเรียน เดินผ่านไป ไอ้ที่เรียนจริงๆ นี่เป็นมหาวิทยาลัยสาราวัด ก็เลยใกล้กับผีหน่อย วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องผีเจ้ายี่ที่อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท เรื่องที่จะพบผีเจ้ายี่ ก็ขอพูดตอนต้นสักนิดหนึ่ง เพราะว่าก่อนที่จะไปพบเจ้ายี่ ก็มีเรื่องระหว่างพระจังหวัดชัยนาทกับจังหวัดชัยนาทด้วยกัน ท่านสร้างความยุ่ง ความจริงท่านบวชพระแล้ว ท่านก็ไม่ละจากความเป็นคน เขาเล่าลือกันว่าพระผู้ใหญ่โกงพระผู้น้อย ทรัพย์สินวัดไหนก็ตาม พอมีค่าขึ้นมา มีราคาขึ้นมา ที่มีกลุ พระในกลุของดีๆในกลุพระเก่าๆ มีค่ามีราคา พระที่ท่านถือว่าตัวท่านใหญ่ แต่ความจริงไม่ใช่ตัวใหญ่ ใจใหญ่ ตำแหน่งใหญ่ ก็เลยโกง พระตำแหน่งน้อย พระตัวน้อย พระมีศักดิ์ศรีน้อย เอาเสียหลายวัด บางวัดก็ปล้ำ เขาขัดขืนไม่ปฏิบัติตามความต้องการก็ปล้ำแก้ผ้าจีวรออก เอาผ้าขาวผ้าเขียวมานุ่งให้ เป็นอันถือว่าสึก แต่ถ้าอย่างนั้นเขาไม่ถือว่าสึก พระองค์เดิม พระองค์นั้นมีสมณะสัญญาไม่ขาด ทำยังไงก็ไม่ขาดจากความเป็นพระ นี่เรื่องราวมันมีมาอย่างนี้ เขาลือกัน ระหว่างนั้นผู้พูดยังอยู่ในกรุงเทพ ฟังข่าวแล้วก็ทนไม่ไหว อยากจะรู้ว่าพระน่ะปฏิบัติตนเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือ นักบวชจัดว่าเป็นปูชนียบุคคล ทำไมถึงทำตนเป็นโจรปล้นทรัพย์สินเขาแบบนั้นสงสัย คิดว่าข่าวนี้จะไม่จริง ครั้นเมื่อไปฟังข่าวเข้าจริงๆ พอเดินทางเข้าเขตชัยนาทยังไม่ถึงดี นั่งไปในเรือของบริษัทสุพรรณขนส่ง ขณะที่นั่งไปในเรือก็มีคนจังหวัดชัยนาทโดยสารไปด้วย เขาถามว่า จะไปไหน ก็บอกว่าจะไปจังหวัดชัยนาท เขาถามว่าทราบเรื่องราวของพระจังหวัดชัยนาทไหม ทราบเหมือนกัน แต่ไม่เคยไป กำลังจะไปฟังข่าว เขาก็เลยบรรยายความตามไทยให้ทราบ เป็นอันว่าเรื่องราวน่าฟังดี พอเดินทางมาถึงอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท ก็ขึ้นเรือตรงนั้น ขึ้นที่แพหน้าอำเภอ คนขายพุทราอยู่ก็เล่าเรื่องราวของพระจังหวัดชัยนาทให้ฟัง ฤดูนั้นเป็นฤดูน้ำมาก ถนนหนทางยังไม่ดี รถวิ่งไม่ได้ นั่งเรือจ้างไปอำเภอสังขบุรี นั่งเรือถ่อลัดทุ่ง คนถ่อเรือก็เล่าพฤติกรรมของพระให้ฟัง เป็นอันว่าฟังแล้วทนไม่ไหว คิดว่าถ้าเป็นจริงอย่างนี้ก็ไม่น่าบูชา แล้วก็สงสัยว่าทำไมนะ พระจึงทำอย่างนั้นได้ ต่อมาก็ทราบเรื่องราวว่า พระที่ท่านว่าเป็นผู้ใหญ่ในจังหวัดนั้น ไม่ใช่เจ้าคณะจังหวัดนะ เวลานั้นวัดสมอเป็นเจ้าคณะจังหวัดท่านไม่ได้ยุ่งด้วย แต่พระที่ยุ่งแย่งเจ้าคณะจังหวัดไปทำ ก็สงสัยอีกว่าทำไมจึงแย่งกันได้ สืบไปสืบมาฟังข่าวดู ก็ปรากฏว่าพระใหญ่ในกรุงเทพสนับสนุนการกระทำของพระองค์นั้น พระองค์นั้นมีใจดี เอาพระทองคำมาให้บ้าง เอาเงินมาให้บ้าง ต้องการทรัพย์สินเท่าไรบอกไป หามาให้วิธีหามาให้ก็ไปหาพระเก่าๆ พระในกรุขายให้มา ขายได้ก็เอาเงินมาให้ หรือเอาพระในกุมาให้ตามชอบใจ อันนี้ก็เป็นข่าวเล่าลือเหมือนกัน จริงหรือไม่จริงก็ไม่ทราบ อย่าเพิ่งไปโทษท่านนัก เรื่องของข่าว เป็นอันว่าทราบได้ว่าพระที่ทำเป็นการใหญ่ โกงใครต่อใครก็ได้ เพราะว่ามีพระใหญ่ในพระนคร คือกรุงเทพ ช่วยสนับสนุนอยู่2องค์ เขาว่าอย่างนั้นนะ เป็นเรื่องที่เขาเล่าให้ฟัง ก็ไม่แน่นักหรอก อย่าไปเชื่อนักเลยไอ้เรื่องเล่า แต่ว่าเมื่อเข้ามาในจังหวัดชัยนาทก็พบปฏิปทาของท่านใหญ่จริงๆ เป็นนั้นว่าใครฟ้องร้องท่านเข้าไปในกรุงเทพ ท่านได้เลื่อนยศขึ้นมาทุกที นี่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ แทนที่จะมีความผิดกลายเป็นคนดีไป น่าเห็นใจท่าน น่าโมทนา ทีนี้มาดูความเป็นจริงที่เขาเล่าลือกันว่าวัดต่างๆถูกขุดกรุบ้างแย่งทรัพย์สินบ้างเพราะวัดมีรายได้ดีจะเข้าไปยึดอำนาจเอาทรัพย์สินส่วนนั้นๆถ้าเจ้าอาวาสไม่ยอมก็จับสึกจับถอดบ้างก็เป็นเรื่องที่เป็นความจริง คดียังคั่งค้างท่านทั้งหลายเหล่านี้ฟ้องเข้าไปก็กลายเป็นเรื่องเงียบไปหมดฟ้องร้องเข้าไปถึงกรุงเทพปรากฏว่าเรื่องนี้ไม่มีไม่เกิดขึ้นพระองค์นั้นได้เลื่อนยศจริงๆในที่สุดก็ได้เลื่อนยศเป็นราชาคณะน่าเลื่อมใสในบารมีของท่าน ทีนี้เรื่องที่เดินทางมาจังหวัดชัยนาทคราวนั้นเรื่องที่กำลังพัวพันกันอยู่มากก็คือระหว่างพระองค์ใหญ่กับพระที่อำเภอสรรบุรี อำเภอสรรบุรีเขาเรียกกันว่าวัดศรีสะเมืองคือหัวเมืองหรือว่าวัดมหาธาตุปัจจุบันอันนี้เดิมทีเป็นที่ตั้งด่านเมืองด่านสมัยโบราณสมัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวงเมืองด่านก็มีเมืองชัยนาทเมืองสรรบุรีเมืองสุพรรณบุรีเมืองสุพรรณบุรีก็มีเจ้าอ้ายเจ้าอ้ายเป็นพระยาเป็นเจ้าเมืองเป็นนายด่านเมืองสรรบุรีเจ้ายี่น้องชายเป็นนายด่านเมืองชัยนาทก็เจ้าสามพระยาเป็นนายด่านคือด่านกันพม่าและด่านกันสุโขทัยพอไปถึงวัดมหาธาตุหรือวัดศรีสะเมืองเดิมก็ไปถามเจ้าอาวาสบรรดาประชาชนคนทั้งหลายเขาทราบว่าพระขึ้นมาจากกรุงเทพเขาก็สนใจมานั่งคุยกันประมาณ200คนเศษเล่าพฤติการให้ฟังว่าพวกเขาถูกข่มเหงอย่างไรอย่างไรบ้างก็เลยบอกกับเขาว่าการมานี่ไม่มีอำนาจหน้าที่อะไรนอกจากจะมาฟังข่าวตามความเป็นจริงเมื่อได้รับข่าวแล้วก็ไม่มีอำนาจจะไปทำอะไรใครเหมือนกันแต่พวกเขาก็บอกว่าสบายใจที่มีพระกรุงเทพมารับฟังข่าวไว้บ้างก็ดีเหมือนกันถึงแม้ว่าจะช่วยเหลืออะไรไม่ได้ก็ช่างเหอะให้ได้ระบายความเป็นจริงให้ทราบก็เห็นใจเขาคนที่มีความกลุ้มคนที่มีความเดือดร้อน ตอนนี้เวลาบรรดาประชาชนกลับไปแล้วเวลาเย็นสัก5 โมงเย็นก็ไปนั่งที่ศาลาการประเรียนของวัดมหาธาตุมีเด็กตัวเล็กๆผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างมาฝึกปั่นจักรยานกันขี่จักรยานตัวเองนั่งที่ที่นั่งที่เขาจัดไว้ไม่ได้ก็ยืนดูเขาปั่นกันไปปั่นกันมาในบริเวณลานวัดก็ชอบใจมานั่งนึกในใจ เด็กพวกนี้มีความสามารถมากกว่าเราอายุไม่ทันจะถึง10 ขวบก็สามารถขี่จักรยานได้ ชอบใจนั่งดูเพลินไปดูไปดูมามันก็ใกล้ค่ำหรือค่ำแล้วก็ไม่ทราบบรรดาเด็กทั้งหลายกลับกันหมดแต่ก็มองเห็นอากาศมันยังไม่มืดเลยนั่งอยู่คนเดียวคิดอะไรต่ออะไรเพลินไป พอไปดูหลักฐานการขุดทรัพย์ของพระใหญ่โกงพระน้อย มองดูแล้วว่าวัดนี้เป็นวัดที่มีโบราณวัตถุมาก นั่งดูเพลิน ขณะที่นั่งดูอยู่นั่นเองก็ปรากฏผีสองผี แต่งตัวเป็นนายทหารโบราณทรงเครื่อง เรียกว่าแต่งตัวกันเต็มยศ มีผ้ายก มีเสื้อสวยมากก็แล้วกัน แพลวพราว อีกคนหนึ่งแต่งตัวสวยน้อยลงไปนิด ท่าทางองอาจสมส่วน ลักษณะเป็นคนสวย ทั้งคู่เป็นผู้ชายสวย เดินเข้ามาหา ผู้พูดกำลังนั่งอยู่ เมื่อท่านยืนเลยต้องยืนพูด เวลายืนขึ้นไปปรากฏว่าหัวนี่นะ อยู่ต่ำกว่าราวนมของท่านประมาณสัก 4-5 นิ้ว รู้สึกว่าท่านทั้งสองนี่ใหญ่โตมาก ก็เลยถามว่า นี่เป็นผีหรือเป็นคน แกก็ตอบว่า เป็นผี เลยถามว่าทำไมถึงสวยล่ะ เขาว่าผีนี่ไม่สวยนี่ แกก็ยิ้ม แกก็เลยบอกว่า ผีนี่มีทั้งสวยและไม่สวย ก็เลยคุยกันอย่างคนธรรมดา ก็ถามท่านที่แต่งตัวสวยกว่าอีกคนหนึ่ง ถามว่า ท่านเป็นใคร ท่านก็ตอบว่า ผมนี่แหละที่เขาเรียกกันว่าเจ้ายี่ สำหรับคนนี้เป็นพระคู่พระไทย เป็นพระยา จำไม่ได้เสียแล้วว่าชื่อพระยาอะไร ทั้งสองคนดูหน้าตาดี เป็นคนไม่ดุ ก็เลยถามว่า ที่มานี่มีลักษณะผีหรือรูปร่างใหญ่โตแบบนี้ หรือมาในรูปร่างลักษณะคนที่มีชีวิต ท่านเจ้ายี่ก็ตอบว่า ผมมาในลักษณะของคนที่มีชีวิตอยู่ รูปร่างหน้าตาผมแบบนี้แหละครับ ผมทำเหมือนแล้วก็ใหญ่เท่านี้ เลยมานั่งนึกดูว่า โอ้โห คนสมัยนั้นนี่ใหญ่จริงๆ เครื่องศาสตราวุธถึงได้ใหญ่ แขนขาใหญ่ นิ้วใหญ่ หน้าตาก็ใหญ่ ใหญ่ทั้งตัว แต่ก็สมส่วน สมลักษณะเป็นผู้ชายสวย ท่าทางองอาจ ถามท่านว่า มาทำไม ท่านก็เลยถามว่า มาทำไมล่ะ ก็เลยบอกว่า อยากจะรู้เรื่อง เขาว่ากรุที่นี่มีของศักดิ์สิทธิ์มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีพระบรมสารีริกธาตุจริงไหม ท่านก็เลยบอกว่า จริง ถามว่าคนที่เขามาขุดเอาพระไปนี่พบพระบรมสารีริกธาตุไหม ท่านก็บอกว่าไม่พบ ถามว่าทำไมจึงไม่พบ ท่านบอกว่าไม่ต้องการให้พบ ถ้าขุดพบแล้วก็นำพระบรมสารีริกธาตุออกจะตายกันหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระที่เป็นหัวหน้านั้นก็ต้องตาย ความจริงก็น่าเสียดายเหมือนกันนะ ท่านยุ่งๆแบบนี้ก็น่าจะตายเสีย แต่ความจริงก็ไม่ต้องไปทำให้ท่านตายเวลานั้นหรอก เวลานี้กำลังพูดนี่เดือนมกราคม พ.ศ. 2506 วันนี้วันที่ 24 แล้วก็ทราบข่าวว่าพระใหญ่องค์นั้นนอนป่วยมาแล้ว2 ปี หนังข้างด้านหลังน่ะเป็นแผลหมด เวอะหวะไปหมด นอนพลิกตัวก็ไม่ไหว ขยับตรงไหนก็ไม่ได้ มันเป็นแผลต้องนอนตะแคงทั้งสองข้าง เป็นการทรมานตน พูดก็ไม่ได้ กินอะไรก็ไม่ถนัด ได้แต่ชี้โบ๊ชี้เบ๊ ยกมือยกแขนยกขาก็ไม่ได้ ไม่ถนัด เรียกว่ามีอาชีพนอน อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นกรรมเพราะว่าทำลายพระพุทธรูป ทำลายเจดีย์ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆท่านก็ทุบเสีย เอาของข้างใน เจดีย์ก็ขุดเสียมาก ขุดเอามาแล้วได้ทรัพย์สินมากๆ ก็ไม่เคยบูรณะปฏิสังขรณ์ ปล่อยสภาพไปตามนั้น พระเก่าๆที่ได้มาก็ขายไป จ้างเขาทำใหม่คล้ายๆแบบพระปลอม แล้วเอาลักทาเข้าไว้ ถ้าใครเข้ามาถามก็บอกว่าพระเก่า แต่ว่าทาลักเข้าไว้จะได้สวยๆกันเขาดูเนื้อ นี่เป็นวิธีการของท่าน แต่ว่าเรื่องนี้เป็นตัวหนังสือพิมพ์ออกมาได้ก็เข้าใจว่าคงจะตายไปนานแล้ว นี่เป็นเรื่องของท่าน ช่างท่านนะ ไม่ต้องมีใครไปทำท่าน ก็ตายของท่านเองหมดเรื่องไปคือคนเราไม่ต้องไปแช่งกัน ไม่ต้องไปกลั่นแกล้งให้เขาตาย เขาเกิดมาแล้วก็ต้องตาย ทีนี้มาว่าเรื่องกันต่อไป ถามท่านว่า มีอะไรดีๆอีกไหม ท่านบอกว่า มี เลยชวนไปดูของดี ก็เดินตามท่านไป สองท่านก็เข้าไปในวิหารเก่า มีพระพุทธรูปเขาปั้นไว้เยอะ ทำด้วยปูน แต่มีพระองค์หนึ่งคอหัก ท่านก็ชี้ให้ดูบอกว่า พระองค์นี้คอหัก ท่านช่วยต่อให้ทีเถอะครับ หักมานานแล้ว ความจริงทุนรอนในการต่อนะไม่มาก แต่ไม่มีใครเขาสนใจทำ มองดูแล้วก็เห็นจริงตามท่าน ถ้าจะลงทุนก็ปูนสักกะลาเดียว ไม่ถึงกะลาหรอกนิดเดียว เอาปูนซีเมนต์มาละลายน้ำ ทาทา เอาคอชนกันเข้าก็สามารถจะติดกันได้ แต่ไม่มีใครเขาทำก็น่าแปลก เป็นเรื่องน่าแปลกจริงๆ พระสงฆ์ในพุทธศาสนานี่ไม่รู้ว่าบวชกันยังไง ถือแต่ความสำคัญของตัวเป็นใหญ่ เรื่องของพระศาสนาแม้แต่พระพุทธรูปองค์เล็กๆ ซึ่งคอหักก็ไม่มีใครต่อให้ นี่จะเรียกกันว่าเขาเป็นพุทธศาสนิกชนนักก็ไม่ค่อยจะได้ ฟังได้หรอก แต่เชื่อไม่ได้ เพราะปฏิปทาไม่เป็นไปตามนั้น เมื่อท่านชี้ให้ดูก็บอกว่า นี่ฉันเป็นคนมาใหม่นะ ไม่มีสตางค์ สตางค์ในกระเป๋านี่เหลืออยู่ 30 บาท กะเอาไว้จะเดินทางกลับก็พอเท่านั้นเอง ค่าเรือประมาณ 20 บาทเศษๆ เหลืออีก 10 บาทเป็นค่าอาหาร ท่านหาสตางค์มาช่วยซี ท่านบอกว่าดูที่อกพระองค์นี้ซี ท่านเจ้ายี่ชี้ให้ดูก็ปรากฏว่ามีเลข25ตัวใหญ่มากชัดเจนถามว่าอะไรเลขอะไรท่านบอกว่าเลขท้าย2ตัวลอตเตอรี่นิมนต์ท่านไปซื้อบอกว่าแหมตั้งแต่บวชมานะพระเขาห้ามเล่นการพนันไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เลยบอกให้คนอื่นซื้อได้ไหม ท่านก็บอกว่าได้ถามว่าใครล่ะ ท่านก็บอกชื่อให้ไม่บอกชื่อในที่นี้นะท่านบอกชื่อให้แล้วตอนเช้ามาพบเขาก็บอกเลขเขาเขาก็ไปซื้อ20บาทไอ้20บาทนี่นึกว่าเขาจะซื้อลอตเตอรี่2ใบลาวเขาไปพิมพ์เองเขาไปเล่นหวยใต้ดินน่ะความจริงไอ้หวยบนดินหวยรัฐบาลออกนี่นะเขามีเจ้ามือจ่ายต่างหากเล่น20บาทปรากฏว่าได้เงิน 1,400 บาทเขาก็เอามาถวายบอกว่าไม่เอาหรอกต้องการให้ไปซ่อมพระองค์นั้นแล้วเขาก็จัดการซ่อมให้ดีน่าโมทนา ทีนี้เมื่อดูพระองค์นั้นแล้วก็เลยถามว่าที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่ตรงไหนท่านก็พาไปที่สถูปคือเจดีย์เก่ารอยเขาขุดท่านก็ชี้ให้ดูว่าพระบรมสารีริกธาตุอยู่ตรงนี้พอชี้ให้ดูก็คล้ายๆกับไม่มีอะไรบังเลยเห็นชัดถนัดเหมือนกับตั้งอยู่ในอากาศมีพานทองคำขนาดใหญ่1ลูกประดับเพชรแล้วก็มีพานทองคำขนาดย่อมกว่านั้นอีก1ลูกพานนั้นใหญ่มากตั้งซ้อนพานทองคำลูกใหญ่แล้วก็มีมณฑปทองคำมีพระอบใส่พระบรมสารีริกธาตุทองคำประดับเพชรแล้วก็มีสร้อยเพชรเป็นพวงๆอยู่2สายมีมีดหมออยู่2เล่มฝักทองคำด้ามทองคำก็เลยถามท่านว่าพานทองคำนี่ขอได้ไหมท่านบอกว่าไม่ได้หรอก แล้วก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันท่านช่วยขุดนะขุดนิดหน่อยก็ถึงแล้วก็เอาพระบรมสารีริกธาตุออกมาผมถวายมีดกับถวายสร้อยเพชร2สายเอาไปขายขายได้ราคาเป็นล้านๆแล้วช่วยทำเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุให้ใหม่ เลยถามท่านว่าทำไมไม่บอกเจ้าอาวาสท่านทำล่ะ ท่านบอกว่าไม่ได้หรอกเจ้าอาวาสนี่ยังมีความโลภโมโทสันมากถ้าได้สมบัติขนาดนี้แล้วเดี๋ยวก็สึก ก็เลยบอกว่าฉันน่ะทำไม่ได้หรอกฉันไม่ใช่เจ้าของวัดนี่ไปขุดเข้าเดี๋ยวก็โดนดีเข้า ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกผมจะช่วย บอกช่วยก็ไม่ไหวแล้วก่อนจะถูกฟ้องก็ตายก่อนแล้ว ท่านถามว่าตายเพราะอะไร บอกว่าตายเพราะไอ้พวกโจรมันจะทุบเอานะสิไอ้พานทองคำตั้ง2ลูกได้มณฑปทองคำได้ตลับทองคำมีสร้อยเพชรพวงใหญ่ถึง2พวงมีมีดหมอฝักทองคำด้ามทองคำไม่ทันจะเอาไปกุฏิไม่ทันจะยกก็ตายเพราะว่าไอ้คนที่มันรู้เข้ามันจะทุบตายแย่งของไป ท่านก็ยิ้ม ท่านก็เลยบอกว่า เมื่อกลัวตายก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้ากลัวตายก็เลิกไม่ต้องทำ ถ้าไม่กลัวตายเมื่อไหร่นิมนต์มาเอาไปได้ แล้วทำเจดีย์บรรจุให้ก็แล้วกัน ก็เป็นอันว่าพับกันไปในเรื่องนั้น ที่ยืนคุยอยู่กับท่านนี้เข้าใจว่ามันไม่มืด อากาศมันสว่าง เห็นอะไรต่ออะไรเหมือนกลางวัน แต่พอดีขณะที่คุยถึงเรื่องนี้ใกล้จะจบ เห็นไฟฉาย5ดวงเขาฉายมา คน5คนเดินถือไฟฉาย ปรากฏว่าเป็นพวกตำรวจ พอเห็นคนเดินมาท่านก็บอก พวกตำรวจเข้ามาตามแล้ว นิมนต์กลับเถอะครับ ผมก็ขอลา วันหลังพบกันใหม่ พอท่านบอกลาเท่านั้น อากาศมืด แปลกที่คุยกับผีไม่มืด ผีมีอำนาจ พอดีพวกตำรวจเขามาถึงถามว่า มาทำไม เขาบอก มืดมากแล้วครับ ประมาณ3 ทุ่ม แล้วท่านผู้บังคับกองผสมห่วงท่าน เกรงว่าใครจะทุบให้ผมมาตาม ก็เลยบอกว่า โอ้โห ฉันยืนคุยกับผีอยู่ กำลังยืนอยู่ เห็นแสงสว่างสว่างดี พอพวกท่านมาเท่านั้นแหละ แกบอกลามือเลย แล้วก็บอกว่า นั่นน่ะสิครับ อากาศมืดแล้ว ท่านผู้บังคับกองกับพวกตำรวจมาคอยอยู่นานแล้ว อยากจะพบท่าน ก็เลยไปหาท่านผู้บังคับกอง ท่านผู้บังคับกองคนนี้คือ ร้อยตำรวจเอกบุญสม นามสกุลยังไงจำไม่ได้ เป็นคนใจดีมาก เป็นพุทธศาสนิกดี ตำรวจทุกคนเรียกว่าพ่อ ใครๆเขาเรียกว่าคุณพ่อ ท่านใจดี เป็นอันว่าผีเจ้ายี่ตอนนี้ก็หมดไปตอนหนึ่ง แต่ยังไม่หมด เลยเล่ากันต่อตอนต่อไป ก็เป็นอันว่าผีเจ้ายี่นะคะ ในตอนที่ 6 นี้ก็ยังมีต่อกันอีกนะคะ เดี๋ยวเบลจะนำเอาตอนที่เหลือของผีเจ้ายี่นี้มาอ่านให้กับทุกๆท่านได้ฟังกันในตอนต่อไปค่ะสำหรับในวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วนะคะ ขอให้ทุกๆท่านกดติดตามช่องของเบลเอาไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เบลอัพคลิปใหม่ๆ ท่านจะเป็นคนแรกที่รับชมและรับฟังก่อนใครแบบยาวๆเพลินๆกันไปเลยค่ะสำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขทั้งกายและใจ สวัสดีค่ะ